สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขภาพของเรา สถานที่ที่แชร์ความรู้ที่ใช้ได้จริง เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นในทุกวัน วันนี้เราจะมาพูดถึงอาการที่ทุกคนคุ้นเคย แต่บางครั้งอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยที่อันตราย นั่นคืออาการสะอึก คุณเคยสะอึกต่อเนื่องนานเป็นชั่วโมง หรือนานกว่านั้นจนสงสัยว่า ร่างกายของฉันกำลังมีปัญหาอะไรร้ายแรงหรือเปล่า ถ้าคุณเคยรู้สึกกังวลแบบนั้น วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าอาการสะอึกอาจเป็นสัญญาณของโรคอะไรบ้าง และต้องทำอย่างไรเพื่อปกป้องสุขภาพของคุณ
ลองนึกภาพดู คุณกำลังกินข้าวอย่างสนุกสนาน แล้วจู่ๆก็มีเสียง ฮิ ดังขึ้น ตอนแรกคุณคิดว่ามันจะหายไปเร็วๆนี้ แต่ถ้าสะอึกนานเกินสองวันและยังไม่หยุด คุณกล้าจะบอกว่านั่นเป็นเรื่องเล็กๆ หรือ ความจริงแล้วอาการสะอึกไม่ได้เป็นแค่อาการธรรมดา ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยหรือนานเกินไป อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังเตือนถึงปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง แล้วอาการสะอึกคืออะไร ทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกับโรค และคุณต้องทำอะไรเมื่อเจอกับมัน มาหาคำตอบกันเลย
อาการสะอึกเกิดขึ้นเมื่อกระบังลม ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างหน้าอกและช่องท้อง หดตัวอย่างกระทันหัน ทำให้ลมในปอดถูกขัดจังหวะและเกิดเสียง ฮิก โดยปกติ อาการสะอึกจะกินเวลาเพียงไม่กี่นาที และไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าสะอึกนานเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง อาจเป็นสัญญาณของโรค เช่น โรคกรดไหลย้อน การอักเสบของเยื่อหุ้มปอด หรือการเสียสมดุลของเกลือแร่ในเลือด ทำไมต้องใส่ใจ เพราะโรคเหล่านี้ถ้าไม่ตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆอาจเป็นอันตรายได้ การลงมือทำทันที เช่น ไปพบแพทย์เมื่อสะอึกไม่หยุด สามารถช่วยคุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยงใหญ่ได้
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาการสะอึกแบบไหนน่ากังวล ขั้นแรกให้สังเกตระยะเวลา ถ้าสะอึกนานเกินสองวัน ให้ระวังไว้ จดบันทึกความถี่และดูว่ามีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก หรือรู้สึกแสบร้อนที่คอหรือไม่ ถ้ามี อย่ารอช้าไปพบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจร่างกาย ขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้สามารถช่วยคุณค้นพบปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และปกป้องสุขภาพของคุณ
เห็นไหม แค่อาการเล็กๆ อย่างสะอึกก็อาจซ่อนสัญญาณเตือนที่สำคัญได้ เราอยากถามทุกคน คุณเคยสะอึกนานๆ หรือเปล่า และคุณจัดการกับมันยังไง แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ประสบการณ์ของคุณอาจช่วยคนอื่นได้ ส่วนต่อไป เราจะเจาะลึกถึง สาม โรคอันตรายที่อาการสะอึกอาจเป็นสัญญาณเตือน อย่าพลาด เพราะข้อมูลเหล่านี้อาจช่วยคุณหลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่ได้
ต่อด้วยการสำรวจโรคที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาการสะอึก วันนี้เราจะพูดถึงโรคแรก นั่นคือโรคกรดไหลย้อน คุณเคยรู้สึกแสบร้อนที่หน้าอกคอขม หรือสะอึกต่อเนื่องหลังกินข้าวมื้อหนักหรือเปล่า ถ้าเคย อย่ามองข้าม เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของโรคกรดไหลย้อน โรคที่พบได้บ่อย แต่คนมักไม่สนใจ แล้วโรคกรดไหลย้อนคืออะไร ทำไมมันถึงทำให้สะอึก และคุณต้องทำอะไรเพื่อควบคุมมัน มาหาคำตอบกัน
โรคกรดไหลย้อน หรือที่เรียกว่า เจิร์ด เกิดขึ้นเมื่อกรดจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุภายใน โดยปกติ กล้ามเนื้อหูรูดที่ปลายหลอดอาหารจะปิดแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้กรดไหลย้อน แต่เมื่อกล้ามเนื้อนี้หย่อนหรือถูกกระตุ้น กรดจะหลุดรอดออกมา ทำให้เกิดอาการแสบร้อนที่หน้าอก เรอเปรี้ยว ปากขม หรือรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอ สิ่งที่น่าสนใจคือ โรคกรดไหลย้อนสามารถกระตุ้นเส้นประสาทวากัส ซึ่งเป็นเส้นประสาทสำคัญที่เชื่อมจากสมองไปยังกระเพาะอาหารและกระบังลม เมื่อเส้นประสาทนี้ถูกกระตุ้น มันอาจทำให้กระบังลมหดตัวผิดปกติ ส่งผลให้เกิดอาการสะอึกนานๆ คุณอาจนึกภาพโรคกรดไหลย้อนเหมือนตัวป่วน ที่ทำให้ทั้งหลอดอาหารและกระบังลมต้องเหนื่อย
ทำไมเราต้องใส่ใจโรคกรดไหลย้อน ประการแรก เพราะมันพบได้บ่อยมาก มีผู้คนนับล้านทั่วโลกเป็นโรคนี้ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงผู้สูงอายุ ประการที่สอง ถ้าไม่ควบคุม โรคกรดไหลย้อนไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว แต่ยังอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น การอักเสบของหลอดอาหาร แผลในหลอดอาหาร หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งหลอดอาหาร อาการสะอึกนานๆ เป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนว่ากรดในกระเพาะอาจกำลังก่อกวนร่างกายของคุณ การตรวจพบและจัดการตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่เพียงช่วยให้คุณหายจากอาการสะอึก แต่ยังปกป้องสุขภาพในระยะยาว ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในพฤติกรรมจะให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เหรอ
แล้วเราจะรู้และควบคุมโรคกรดไหลย้อนได้อย่างไร ขั้นแรกสังเกตอาการ ถ้าคุณสะอึกบ่อย โดยเฉพาะหลังกินอาหารรสจัด เปรี้ยว หรือดื่มกาแฟ แล้วมีอาการแสบร้อนที่หน้าอกเรอเปรี้ยว หรือรู้สึกอึดอัดท้อง ให้สงสัยว่าเป็นโรคกรดไหลย้อน วิธีควบคุม คุณสามารถเริ่มจากเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ เช่น หลีกเลี่ยงการกินจนอิ่มเกินไป ลดอาหารที่กระตุ้น เช่น อาหารทอด เหล้า เบียร์ หรือน้ำอัดลม กินช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด และอย่านอนทันทีหลังกิน ควรรออย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้กระเพาะย่อยอาหารเสร็จ นอกจากนี้ การยกระดับหัวเตียงตอนนอนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ก็ช่วยลดการไหลย้อนของกรดในตอนกลางคืนได้ ถ้าสะอึกและอาการอื่นๆ นานเกิน สอง วัน อย่ารอช้า ไปพบแพทย์ แพทย์อาจแนะนำยาลดกรดหรือตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้น มาดูแนวคิดที่เกี่ยวข้องกันบ้าง ข้อแรกคือเส้นประสาทวากัสที่กล่าวไปแล้ว ทำหน้าที่ส่งสัญญาณระหว่างกระเพาะอาหาร หลอดอาหาร และกระบังลม ข้อสองคือกล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูป้องกันกรดไหลย้อน เมื่อมันอ่อนแอ การไหลย้อนก็เกิดขึ้นง่าย ข้อ สาม คือกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งจำเป็นต่อการย่อยอาหาร แต่ถ้ามันหลงทางไปที่หลอดอาหารก็จะสร้างปัญหาใหญ่ การเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ช่วยให้คุณเห็นว่าทำไมโรคกรดไหลย้อนถึงเชื่อมโยงกับอาการสะอึกอย่างใกล้ชิด
เห็นไหม แค่ปัญหาอย่างโรคกรดไหลย้อนก็อาจส่งผลใหญ่ต่อสุขภาพ และทำให้เกิดอาการสะอึกที่น่ารำคาญได้ เราอยากถามทุกคน คุณเคยมีอาการเรอเปรี้ยว แสบร้อนที่หน้าอก หรือสะอึกหลังกินข้าวบ้างไหม คุณทำอะไรเพื่อลดอาการเหล่านี้ แชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลย ประสบการณ์ของคุณอาจมีประโยชน์มาก ส่วนต่อไป เราจะสำรวจโรคที่สองที่เกี่ยวข้องกับอาการสะอึก นั่นคือการอักเสบของเยื่อหุ้มปอด อย่าพลาด เพราะข้อมูลเหล่านี้อาจช่วยให้คุณปกป้องตัวเองได้ดีขึ้น
เราต่อด้วยการสำรวจโรคที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาการสะอึก และวันนี้จะพูดถึงโรคที่ร้ายแรงกว่า นั่นคือการอักเสบของเยื่อหุ้มปอด คุณเคยรู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกตอนหายใจลึกๆ พร้อมกับสะอึกนานๆ ไม่หยุดหรือเปล่า ถ้าเคย อย่าคิดว่าเป็นแค่อาการเจ็บธรรมดา เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของการอักเสบของเยื่อหุ้มปอด ปัญหาสุขภาพที่ต้องจัดการทันที แล้วการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดคืออะไร ทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกับอาการสะอึก และคุณต้องทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเอง มาหาคำตอบกันเลย
การอักเสบของเยื่อหุ้มปอดคือภาวะที่เยื่อหุ้มปอด ซึ่งเป็นชั้นบางๆที่หุ้มรอบปอดและบุด้านในของผนังหน้าอก เกิดการอักเสบจากเชื้อโรค โรค หรือการบาดเจ็บ เยื่อหุ้มปอดมีสองชั้น ชั้นหนึ่งยึดติดกับปอด อีกชั้นยึดติดกับผนังหน้าอก โดยปกติ ชั้นทั้งสองจะเลื่อนไปมาอย่างราบรื่นเมื่อคุณหายใจ แต่เมื่อเกิดการอักเสบ ชั้นทั้งสองจะเสียดสีกัน ทำให้เจ็บแปลบ โดยเฉพาะเมื่อหายใจลึกๆ สิ่งสำคัญคือ เยื่อหุ้มปอดอยู่ติดกับกระบังลม ดังนั้นเมื่อเยื่อหุ้มปอดอักเสบ มันอาจกระตุ้นกระบังลม ทำให้กระบังลมหดตัวผิดปกติ และก่อให้เกิดอาการสะอึกนานๆ สาเหตุของการอักเสบมีหลากหลาย อาจมาจากแบคทีเรีย ไวรัส โรควัณโรค หรือแม้แต่มะเร็ง คุณอาจนึกภาพการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดเหมือนย่านที่วุ่นวาย ซึ่งรบกวนการทำงานของกระบังลมที่อยู่ใกล้เคียง
ทำไมการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดถึงน่ากังวล ข้อแรก เพราะมันไม่ได้แค่ทำให้เจ็บ แต่ยังอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรง เช่น การติดเชื้อในปอดหรือมะเร็ง ข้อ สอง ถ้าไม่รักษาทันเวลา การอักเสบอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อน เช่น น้ำท่วมปอด ทำให้ของเหลวสะสมและหายใจลำบาก อาการสะอึกนานๆ โดยเฉพาะเมื่อมีอาการเจ็บหน้าอกหรือหายใจลำบาก เป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังร้องขอความช่วยเหลือ การตรวจพบและจัดการทันที สามารถช่วยคุณหลีกเลี่ยงผลร้ายแรง หรือในบางกรณีอาจช่วยชีวิตได้ แค่การใส่ใจสัญญาณเหล่านี้ คุณก็สร้างโอกาสปกป้องสุขภาพให้ตัวเองแล้ว
แล้วเราจะรู้และจัดการกับการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดได้อย่างไร ขั้นแรกสังเกตอาการ ถ้าคุณสะอึกนานเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง พร้อมกับเจ็บหน้าอกตอนหายใจลึก หายใจลำบาก หรือมีไข้ ให้ระวังทันที อาการเจ็บจากเยื่อหุ้มปอดมักรุนแรงขึ้นเมื่อคุณไอจาม หรือเปลี่ยนท่าเพื่อตรวจสอบ คุณอาจลองเอียงตัวไปทางด้านที่เจ็บ ถ้ารู้สึกเจ็บมากขึ้น นั่นเป็นสัญญาณที่น่าสนใจ อย่าฝืนทน ไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อถ่ายภาพรังสีปอด ตรวจเลือด หรืออัลตราซาวด์เยื่อหุ้มปอด แพทย์อาจสั่งยาปฏิชีวนะถ้าเกิดจากแบคทีเรีย หรือรักษาเฉพาะทางถ้าสาเหตุเป็นวัณโรคหรือมะเร็ง ระหว่างรอพบแพทย์ หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวหนัก รักษาร่างกายให้อบอุ่น และพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อลดแรงกดดันต่อเยื่อหุ้มปอด
เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้น มาดูแนวคิดที่เกี่ยวข้องกัน ข้อแรกคือเยื่อหุ้มปอด ที่กล่าวไปแล้ว ทำหน้าที่เหมือนบล็อกปกป้องปอด ข้อสองคือกระบังลม ซึ่งอยู่ติดกับเยื่อหุ้มปอด และอาจถูกกระตุ้นเมื่อเยื่อหุ้มปอดอักเสบ ข้อสามคือสาเหตุของการอักเสบ ตั้งแต่แบคทีเรีย เช่นไปจนถึงโรค เช่น วัณโรคหรือมะเร็งปอด การเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ช่วยให้คุณเห็นว่าทำไมการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดถึงทำให้เกิดอาการสะอึกและต้องจัดการอย่างเร่งด่วน
เห็นไหม แค่อาการอย่างสะอึกก็อาจเป็นสัญญาณของปัญหาใหญ่ เช่น การอักเสบของเยื่อหุ้มปอด ผมอยากถาม คุณเคยเจ็บหน้าอกตอนหายใจหรือสะอึกนานๆ หรือเปล่า คุณจัดการยังไง แชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลย เรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นตระหนักถึงปัญหาได้เร็วขึ้น ส่วนต่อไป เราจะสำรวจโรคสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับอาการสะอึก นั่นคือ การเสียสมดุลของเกลือแร่ อย่าพลาด เพราะข้อมูลนี้อาจเป็นกุญแจในการปกป้องสุขภาพของคุณ
เราได้พูดถึงโรคกรดไหลย้อนและการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดไปแล้ว ตอนนี้มาถึงโรคสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับอาการสะอึก นั่นคือการเสียสมดุลของเกลือแร่ โดยเฉพาะภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า เวียนหัว พร้อมกับสะอึกนานๆ โดยไม่รู้สาเหตุหรือเปล่า อย่าคิดว่าเป็นแค่เพราะนอนน้อย เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ ซึ่งเป็นภาวะอันตรายที่ต้องใส่ใจทันที แล้วภาวะโซเดียมในเลือดต่ำคืออะไร ทำไมมันถึงทำให้สะอึก และคุณต้องทำอะไรเพื่อจัดการ มาสำรวจเพื่อปกป้องสุขภาพของคุณกัน
ภาวะโซเดียมในเลือดต่ำเกิดขึ้นเมื่อระดับโซเดียม ซึ่งเป็นเกลือแร่สำคัญในเลือด ลดลงต่ำกว่าปกติ โซเดียมช่วยควบคุมสมดุลน้ำในร่างกาย รองรับการทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ รวมถึงกระบังลม เมื่อโซเดียมในเลือดต่ำเกินไป มักต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิโมลต่อลิตร มันอาจรบกวนการทำงานของศูนย์ควบคุมการหายใจและกระบังลมในสมอง ส่งผลให้เกิดอาการสะอึกนานๆ ภาวะนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ดื่มน้ำมากเกินไปโดยไม่เติมเกลือ เสียน้ำจากการท้องเสียอาเจียน หรือจากโรค เช่น ไตวาย หัวใจวาย หรือการใช้ยาขับปัสสาวะ คุณอาจนึกภาพโซเดียมเหมือนเชื้อเพลิง ที่ช่วยให้ระบบประสาททำงานราบรื่น เมื่อเชื้อเพลิงหมดกระบังลมอาจขัดข้อง ทำให้สะอึกไม่หยุด
ทำไมภาวะโซเดียมในเลือดต่ำถึงน่ากังวล เพราะมันไม่ได้แค่ทำให้สะอึก แต่ยังอาจนำไปสู่อาการร้ายแรง เช่น สับสนชัก หรือถึงขั้นโคม่า ถ้าไม่รักษาทันเวลา โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคเรื้อรัง มักเสี่ยงต่อภาวะนี้โดยไม่รู้ตัว อาการสะอึกนานๆ เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายกำลังเสียสมดุล และถ้ามองข้าม ผลที่ตามมาอาจร้ายแรง การตรวจพบและเติมโซเดียมอย่างถูกวิธีสามารถช่วยคุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยงใหญ่ โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉิน แค่ระวังสัญญาณนี้เล็กน้อย คุณก็อาจป้องกันอันตรายได้
แล้วเราจะรู้และจัดการกับภาวะโซเดียมในเลือดต่ำได้อย่างไร ขั้นแรกสังเกตอาการ ถ้าคุณสะอึกนานเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง พร้อมกับเหนื่อยล้า เวียนหัว คลื่นไส้ หรือสับสน ให้สงสัยว่าอาจเป็นภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ ผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะพวกเขามักไม่รู้ตัวถึงอาการ ถ้าสงสัย อย่าเติมเกลือเอง แต่ให้ไปโรงพยาบาลทันที แพทย์จะเจาะเลือดเพื่อตรวจระดับโซเดียมและหาสาเหตุ จากนั้นอาจให้โซเดียมทางเส้นเลือด หรือรักษาโรคที่เป็นต้นเหตุในชีวิตประจำวัน คุณสามารถป้องกันได้ด้วยการกินอาหารที่สมดุล ไม่ดื่มน้ำมากเกินไปในเวลาสั้นๆ และติดตามสุขภาพถ้ากำลังใช้ยาขับปัสสาวะ ขั้นตอนเล็กๆ เหล่านี้ช่วยให้ระดับโซเดียมในเลือดคงที่และลดความเสี่ยงต่อการสะอึก
เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้น มาดูแนวคิดที่เกี่ยวข้องกัน ข้อแรกคือเกลือแร่ รวมถึงโซเดียม โพแทสเซียม และแคลเซียม ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสายไฟสำหรับสัญญาณประสาท ข้อสองคือศูนย์ควบคุมการหายใจในสมอง ซึ่งควบคุมกระบังลมและอาจทำงานผิดปกติเมื่อโซเดียมต่ำ ข้อสามคือโรคที่เป็นต้นเหตุ เช่น ไตวายหรือหัวใจวาย ซึ่งมักเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ การเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ช่วยให้คุณเห็นว่าทำไมอาการสะอึกถึงเป็นสัญญาณของปัญหาทางร่างกาย
ตอนนี้มาสรุป สาม โรคที่เราได้สำรวจกัน ข้อแรกคือ โรคกรดไหลย้อน เมื่อกรดในกระเพาะกระตุ้นเส้นประสาทวากัสทำให้สะอึกและมีอาการ เช่น เรอเปรี้ยว แสบร้อนที่หน้าอก ข้อ สอง คือ การอักเสบของเยื่อหุ้มปอด เมื่อเยื่อหุ้มปอดอักเสบกระตุ้นกระบังลม ส่งผลให้สะอึกพร้อมเจ็บหน้าอกและหายใจลำบาก ข้อ สาม คือ ภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ เมื่อโซเดียมลดลงรบกวนการทำงานของประสาท ทำให้สะอึกและเสี่ยงอันตรายถ้าไม่จัดการทัน เห็นไหมครับ แค่อาการเล็กๆ อย่างสะอึกก็อาจเป็นสัญญาณของปัญหาใหญ่ได้ ดังนั้น ถ้าคุณสะอึกนานเกิน สอง วัน อย่านิ่งนอนใจ จดบันทึกอาการ ไปพบแพทย์ทันที และปกป้องสุขภาพของคุณ
เราอยากถามทุกคนคำถามสุดท้าย คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ และคุณจะทำอะไรถ้าสะอึกนานๆ แชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เพราะคำตอบของคุณอาจสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ และ subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดความรู้สุขภาพที่ใช้ได้จริง กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ เพราะเราจะนำข้อมูลที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีขึ้นในทุกวันมาให้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า